นิทานอีสานเรื่องพญาควายผู้ซื่อสัตย์กับหมู่บ้านริมทุ่ง นานมาแล้วทางทิศอีสานของบ้านเมือง มีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าบ้านหนองฮวก ผู้คนในหมู่บ้านมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน ต่างพากันทำนา ปลูกข้าว เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่างมีความสุข ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อคำดี เขาเป็นเด็กยากจน อยู่กับแม่แก่ๆ แต่เขาเป็นคนขยันและกตัญญูช่วยแม่ทำงานทุกอย่าง คำดีมีควายเฒ่าตัวหนึ่ง ชื่อพญาโขง เป็นควายเขาใหญ่ สีดำมันวาว ถึงแม้อายุจะมากแล้ว แต่ยังแข็งแรง มันฉลาด รู้ภาษาคนจนชาวบ้านพากันเรียกว่า พญาควายผู้รู้ฟัง วันหนึ่งคำดีจูงพญาโขงไปไถนา โขงเอ้ยโขง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดงานนำกันเด้อ ขอให้เฮามีข้าวเต็มเล้า แม่สิได้บ่ทุกข์บ่จน พญาโขงส่ายหางแล้วส่งเสียงร้องมอมอ เหมือนจะตอบว่าข้อยสิซอยเต็มที่เด้อ ระหว่างที่ไถนา เสียงของพญาโขงดังสะท้อนก้องไปทั่วทุ่ง เหมือนปลุกใจให้คำดีมีกำลังใจ แต่ในหมู่บ้านนั้นมีนายฮ้อยคำผา ผู้ค้าควายใหญ่ เขาเห็นพญาโขงตัวงาม ก็นึกอยากได้ไว้ขายเอากำไร วันหนึ่ง เขามาหาคำดี คำดี อ้ายอยากซื้อควายเจ้าตัวนี้ ข้อยให้เงินเจ้าตั้งหลายตำลึง เจ้าสิได้ไปสร้างบ้านใหม่สบายแท้เด้ คำดีตอบกลับว่า บ่ได้ดอกอ้ายเอ้ย ของบ่แม่นของขาย มันคือพี่น้องของข่อยเด้ อยู่กินนำกันมาแต่เล็กแต่น้อย คำผารู้สึกผิดหวัง เขาจึงคิดอุบายจะลักควายพญาโขงในเวลากลางคืน คืนนั้นเองนายฮ้อยคำผาแอบย่องเข้ามาในคอกควาย แต่พญาโขงรู้ตัว มันยืนขวางไว้ส่งเสียงร้องดังสนั่น เสียงร้องนั้นปลุกชาวบ้านทั้งหมู่บ้านให้ตื่น ต่างพากันวิ่งมาพร้อมถือคบไฟ พญาโขงกระทืบเท้าดังตึ้งตึ้งจ้องตานายฮ้อย ราวกับจะบอกว่า อย่ามาแตะต้องลูกเจ้าของกูเด้อ แม่คำดี บักคำผาเจ้ามีแต่ความโลภ ลักของหมู่บ้านคือบ่ควร ควายก็มีบุญคุณกับคน เจ้าบ่เห็นบ่ ชาวบ้านต่างพากันไล่ไป คนแบบนี้บ่สมอยู่หมู่บ้าน คำผาอับอายจึงรีบหนีออกจากหมู่บ้านไป หลังจากเหตุการณ์พญาโขงปกป้องหมู่บ้านจนเป็นตำนาน ชาวบ้านหนองฮวกก็อยู่กันอย่างร่มเย็นมาหลายปี คำดีเติบโตเป็นหนุ่มแข็งแรง และเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหมู่บ้าน เขายังคงขยันขันแข็งทำไร่ทำนา และไม่เคยลืมบุญคุณของพญาโขงที่จากไป ปีนั้นเกิดภัยแล้ง ฝนฟ้าไม่ตกตามฤดูกาล ข้าวในนาของชาวบ้านเริ่มเหี่ยวเฉา คืนหนึ่ง คำดีฝันประหลาด เห็นชายชราผมขาว นุ่งผ้าขาวม้า ถือไม้เท้า มายืนข้างศาลพญาโขง คำดีเอ้ย เฮาคือผีปูตา ผู้เฮ็ดหน้าที่คุ้มครองหมู่บ้านหนองฮวก แต่เดี๋ยวนี้คนในหมู่บ้านหลายคนบ่เคารพฮีตคอง ลืมเฮ็ดบุญลืมเซ่นไหว้ ปล่อยให้ศาลผีปู่ตาถูกหญ้ารกปกปิดไว้ คำดีจึงตอบกลับไปว่า ปู่ตาเอ้ย ถ้าแม่นความจริง ข้อยสิเป็นคนชวนหมู่บ้านกลับมาทำพิธีบวงสรวงให้ท่านเด้อ ปู่ตาตอบกลับว่า ดีแล้วคำดี ถ้าหมู่บ้านหันมารักษาฮีตคอง น้ำฝนก็สิมาตามฤดูกาล บ้านเมืองสิเย็นเป็นสุขอีกครั้ง เมื่อตื่นขึ้นมา คำดีจึงรีบเล่าเรื่องนี้ให้แม่และชาวบ้านฟัง ชาวบ้านบางคนเชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ โดยเฉพาะบักเพียนหนุ่มใจร้อน โอ้ยบ่ต้องเชื่อเรื่องผีปู่ผีตาดอก ฝนมันบ่มาก็เพราะฟ้าแล้งธรรมชาติแท้ๆ เฮ็ดพิธีบ่มีค่าอิหยัง คำดีตอบกลับไปว่า แม่นอยู่ที่เจ้าว่า แต่บ่เสียหาย หากเฮาสิเฮ็ดพิธีตามฮีตคองเนาะ หลังจากถกเถียงกัน ชาวบ้านก็ตกลงทำพิธีบวงสรวงผีปู่ตาที่ศาลหลังเก่า วันพิธีมาถึง ทุกคนต่างแต่งชุดพื้นบ้าน นำอาหาร นำเหล้า ข้าวต้มมัด ดอกไม้ธูปเทียนมาบูชา คำดีเป็นผู้นำพิธี ปู่ตาเอ้ย ขอฝนฟ้ากลับมาเถิด ขอให้ข้าวในนาของเฮางาม ได้กินได้ใช้ ทันใดนั้นเอง ท้องฟ้าที่แห้งแล้งมาหลายเดือน ก็เริ่มตั้งเค้า เมฆดำลอยมา เสียงฟ้าร้องก้องไปทั่วทุ่ง และฝนก็ตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำ ชาวบ้านต่างดีใจ กระโดดโลดเต้นกลางสายฝน แม่คำดีตอบกลับว่า บุญคุณปู่ตาแท้ๆ ที่บันดาลน้ำให้หมู่บ้านเฮารอดจากภัยแล้ง บักเพียรยกมือไหว้ อ้ายคำดี ข้อยขอโทษเด้อ ที่เคยลบหลู่ บัดนี้ข้อยสิเคารพฮีตคองนำเจ้า จากนั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านหนองฮวกก็ไม่เคยลืมพิธีบวงสรวงผีปู่ตา ทุกปีเมื่อเข้าพรรษา พวกเขาจะจัดงานเซ่นไหว้เพื่อให้หมู่บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ข้อคิดเตือนใจ อย่าลืมรากเหง้าและฮีตของประเพณี เพราะสิ่งเหล่านี้คือสายใยที่ทำให้ชุมชนอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความศรัทธาและความสามัคคีของชาวบ้านทำให้ทุกคนผ่านพ้นภัยพิบัติ